อาถรรพ์เจ้าที่แรง คนงานขับแบ็คโฮรื้อเมรุ อายุกว่า สี่สิบ ปี เผามาแล้วกว่าหมื่นศพ ถล่มทับดับสยอง ชาวบ้านเผย ไม่ทำพิธี เหตุเกิดในวัดอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกสุรัตน์บุราณ พนักงานสอบสวน สภ.สว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด รับแจ้งเกิดเหตุเมรุเผาศพ ล้มทับรถแบ็คโฮที่กำลังรื้อถอน ทำให้มีผู้เสียชีวิต ที่วัดสิริมงคล บ้านสว่าง หมู่ที่สาม ตำบลสว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จึงประสานแพทย์เวร พร้อมอาสากู้ภัย รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศพนายสุพจน์ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เสียชีวิตในซากรถแบ็คโฮที่โดนเมรุถล่มลงมาใส่ ขณะทำการรื้อถอนเมรุเผาศพของวัด จากการตรวจสอบ พบหน้าจั่วที่มุงกระเบื้องทรุดหล่นลงมาทั้งแผง ทับรถแบ็คโฮทำให้คนขับติดภายในคาน และเสียชีวิตคาที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเมรุเผาศพแห่งนี้ สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเมรุที่เก่ามาก จึงมีมติของชาวบ้านร่วมกันกับทางวัดสิริมงคลให้รื้อถอน โดยเบื้องต้นมีมติจ้างรถแมคโครในหมู่บ้านเพื่อมาทำการรื้อถอน แต่ขณะกำลังรื้อถอนเมรุนั้น รถแบ็คโฮเกิดไปกระแทกกับเมรุทำให้ถล่มมาทับรถจนคนขับเสียชีวิตคาที่ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มาจากอาถรรพ์ของเมรุเผาศพ ที่สร้างและเผาศพมากกว่า สี่สิบ ปี ชาวบ้านในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของเจ้าที่แรง เหตุก่อนรื้อถอนไม่ยอมทำพิธีบอกกล่าว เพราะอายุเมรุที่สร้างมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี เผาศพมาไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ศพ จึงอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ทางด้านพระประหลัดอัมพล มันทโร หรือหลวงพี่ต้น ซึ่งเห็นเหตุการณ์และถ่ายคลิปตอนเมรุพังไว้ได้ เล่าว่า การรื้อถอนเมรุดังกล่าว เนื่องมาจากทางหมู่บ้าน มีมติร่วมกับพระสงฆ์ให้มีการว่าจ้างช่างมาก่อสร้างเมรุหลังใหม่ เมื่อเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเมรุแบบเตาไร้มลพิษ ราคากว่า สี่ ล้านบาท และเสร็จสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากสร้างเสร็จก็มีมติว่า จะต้องรื้อหลังเก่าทิ้ง เพราะการที่วัดเดียวจะมีเมรุสองแห่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จึงมีการทำพิธีบวงสรวง ก่อนที่จะทำการรื้อ ด้วยการว่าจ้างรถแมคโคร มาทำพิธีเอาฤกษ์ในวันนี้ ก่อนที่จะเริ่มรื้อในวันพรุ่งนี้ แต่คนขับกลับใจร้อน ลงมือรื้อก่อนวันจริง จนเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น ในขณะที่นายรณชัย สงวนนามสกุล เจ้าของรถแมคโครกล่าวว่า กำหนดการวันนี้เป็นแค่พิธีกรรมบวงสรวง ก่อนรื้อเมรุเก่าที่ใช้มาหลายปี เผาศพจำนวนมาก จึงได้ประกอบพิธีนำฤกษ์ ขอขมาลาโทษดวงวิญญาณต่างๆ พร้อมกับนำรถแบ็คโฮมาทำพิธีแค่สะกิดเสาเพื่อขออนุญาต ก่อนที่จะทำการรื้อถอน ตามความเชื่อในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ คนขับกลับใจร้อนและทำเกินหน้าที่ ด้วยการเจาะเสาจนทำให้ปล่องควัน พังลงมาล้มทับจนเสียชีวิตคารถดังกล่าว ส่วนนางพวงรักขอสงวนนามสกุล อายุ ห้าสิบเก้า ปี ญาติของผู้เสียชีวิตกล่าวว่า เหตุร้ายที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดจากการดื้อของนายสุพจน์ที่ไม่ฟังใคร เพราะมีการบอกแต่แรกแล้วว่า วันนี้แค่ทำพิธี เพราะมีความเชื่อว่า จะต้องไม่ลงมือในช่วงเวลาโผล่เพลซึ่งนายสุพจน์ก็บอกว่าตัวเองก็กลัวเหมือนกัน ก่อนที่จะขับรถ ก็ให้หลวงปู่เจ้าอาวาสขึ้นไปทำพิธีกดแต่รถเอาฤกษ์เอาชัย และมีการหว่านหินทำพิธี ซึ่งชาวบ้านเตือนตามความเชื่อ การรื้อถอนห้ามรื้อในช่วงเวลาบ่าย ที่เพราะเชื่อว่าเป็นเวลาผีตกป่า แต่คนขับกลับไม่เชื่อ มีการเข้าไปพังและรื้อ โดยไม่เชื่อฟังคำทัดทาน จนเกิดเหตุร้ายขึ้นจนได้